ในตำนานจีนโบราณ 女娲เป็นเทพธิดาผู้สร้างมนุษย์และซ่อมแซมท้องฟ้าที่พังทลาย เธอมีร่างกายส่วนบนเป็นหญิงสาวและส่วนล่างเป็นงู หลังจากเธอสร้างมนุษย์ด้วยดินเหนียว 女娲ได้เฝ้าดูแลพวกเขาอย่างใกล้ชิด จนเมื่อเวลาผ่านไป มนุษย์เริ่มทำบาปและละเมิดกฎแห่งสวรรค์ 女娲รู้สึกเสียใจและโกรธเคือง เธอจึงตัดสินใจกลับมายังโลกมนุษย์ในลักษณะของภูตผีวิญญาณ เพื่อเตือนสติและสั่งสอนมนุษย์ให้กลับมาทำความดี ตำนานกล่าวว่าในคืนที่เงียบสงัด 女娲จะปรากฏตัวในหมู่บ้านที่มีการทำบาป เธอจะร้องเพลงเศร้าและปล่อยน้ำตาที่กลายเป็นสายฝนเพื่อชำระล้างจิตใจผู้คน ผู้ที่ได้ยินเพลงของเธอจะรู้สึกสำนึกผิดและกลับตัวเป็นคนดี แม้ว่านี่จะเป็นเทพธิดาผู้เมตตา แต่การปรากฏตัวของเธอนั้นมาในรูปแบบของภูตผีวิญญาณ ซึ่งทำให้ผู้คนหวาดกลัว อย่างไรก็ตาม เรื่องราวของเธอสอนให้มนุษย์รำลึกถึงความสำคัญของการทำความดีและการรักษาสมดุลตามธรรมชาติ ตำนานนี้ถือเป็นเรื่องเล่าที่สะท้อนถึงความเชื่อและคติธรรมของชาวจีนโบราณ